ในปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในโลกฟุตบอลพร้อมกับดุลยพินิจของผู้ตัดสินแต่ดูเหมือนว่าอย่างไรก็ยังไม่ได้ช่วยยกระดับความถูกต้องเท่าไหร่นักโดยเฉพาะการตัดสินในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300อร่อยคุ้มค่า หลายครั้งมากที่การตัดสินของผู้ตัดสินหลักและ VAR เป็นตัวแปรและจุดเปลี่ยนเกมสำคัญซึ่งมันก็ยังเป็นการตัดสินที่ยังหามาตรฐานไม่ได้ทำให้แฟนบอลต้องหงุดหงิดไปตามๆกันล่าสุดเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้และสเปอร์ก็มีประเด็นดราม่าของผู้ตัดสินอย่างไซมอนฮูเปอร์กับการเป่าจังหวะที่ทำให้แฟนบอลต้องร้องอุทานว่าอะไรของมึงไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินวัย 41 ปีชาวอังกฤษตกเป็นประเด็นให้พูดถึงอย่างหนักจากการตัดสินเกมนัดล่าสุดในจังหวะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ถูกทำฟาวล์และฮูเปอร์ได้ผายมือให้เล่นต่อไปทำให้แจ็คกรีลิชมีจังหวะได้จะหลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูแต่ทว่าหลังจากนั้นกรรมการเจ้ากรรมกระเป๋านกหวีดหยุดเกมและให้ย้อนกลับมาให้ฟาวล์กับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้เขาถูกนักเตะทัพเรือใบสีฟ้าประท้วงอย่างหนักเนื่องจากจังหวะนี้เป็นโอกาสสำคัญที่อาจทำให้เรือใบสีฟ้าขึ้นนำสเปอร์ท้ายเกมได้ซึ่งแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับแต่ทางสกายสปอร์ตได้รายงานว่าฮูเปอร์ไม่ได้รับบทลงโทษใดๆจากทางพรีเมียร์ลีกแถมยังคงได้ลงตัดสินเกมต่อไปที่ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนเชฟยูในคืนวันพุธที่ถึงนี้ด้วยในทางกลับกันสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ได้ตั้งข้อหากับเรือใบสีฟ้าที่มีผู้เล่นประพฤติตัวไม่เหมาะสมเข้าไปล้อมผู้ตัดสินและประท้วงนับเป็นอีกประเด็นสุดร้อนที่ถูกถกเถียงกันและตั้งคำถามมากมายซึ่งหากมองแค่ซีซั่นนี้นับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเปิดซีซั่นมานะครับแม่งเกิดความผิดพลาดของผู้ตัดสินหลายต่อหลายรอบเกมที่สเปอร์เจอลิเวอร์พูลกับจังหวะไม่ล้ำหน้าของหลุยส์ดีอาร์แต่ผู้ตัดสิน VAR ดาเรนอิงแลนด์กลับไม่เช็คจังหวะสำคัญพร้อมปล่อยเกมเนื่องจากคิดว่าผู้ตัดสินในสนามไซมอนฮูเปอร์ได้เป่าล้ำหน้าไปแล้วสุดท้ายแม่งก็ลงเอยด้วยการแถลงการขอโทษของเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการสมาคมผู้ตัดสินหรือ PGMOL พร้อมบอกว่าเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลและลงโทษด้วยการห้ามไม่ให้อิงแลนด์ทำหน้าที่ในเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งขันอีกต่อไปตลอดทั้งซีซั่นนี้นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเกมโดยเฉพาะความผิดพลาดของไซมอนฮูเปอร์ในเกมที่เรือใบสีฟ้าเจอวูฟแฮมตันสิงหาคม 2023 ช่วงทดเจ็บอังเดเรโอนาน่าผู้รักษาประตูออกมาตัดบอลไม่โดนพลาดไปกระแทกกับซาซาคาราซิตซึ่งดูแล้วสามารถเป็นจุดโทษได้แต่ผู้ตัดสินที่1อย่างไซมอนฮูเปอร์และ VAR ไม่ให้จุดโทษซะอย่างนั้นความผิดพลาดของผู้ตัดสินมีเห็นบ่อยจนเป็นเรื่องชินชาผู้ตัดสินทำผิดก็ลงโทษในการแบนให้ลงไปตัดสินแชมเปี้ยนชิพหรือลีกวันลีกทูแต่ทว่าสุดท้ายก็ได้กลับมาตัดสินลีกสูงสุดและก็มีการทำผิดซ้ำซากต่อไปการตัดสินที่ไร้มาตรฐานในพรีเมียร์ลีกยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องไม่แปลกใจที่ครั้งหนึ่งฟุตบอลโลกปี 2018 ไร้ผู้ตัดสินอังกฤษโดยบทวิเคราะห์อย่างหนึ่งของกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็น VAR หรือผู้ตัดสินหลักนั่นก็คือการมีประสบการณ์ที่เท่ากันหรือต่างกันเกินไปเช่นผู้ตัดสิน VAR ที่มีประสบการณ์น้อยกว่าการตัดสินอาจทำให้ผู้ตัดสินหลักไม่มั่นใจหรือหากผู้ตัดสินหลักมีประสบการณ์น้อยกว่าผู้ตัดสิน VAR มันก็ทำให้เขานะครับไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรสุดท้ายก็โยนกันไปกันมาและทีมที่เสียประโยชน์ก็เป็นสโมสรฟุตบอลนั่นแหละแม้ว่าจะมีบทลงโทษตามสมควรแต่สุดท้ายเกมการแข่งขันที่มีจุดเปลี่ยนเกมก็ไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้ทุกอย่างต้องดำเนินการต่อไป นี่คือโลกฟุตบอลที่มีเทคโนโลยีและดุลยพินิจผู้ตัดสินเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่มีการแข่งใหม่เสียผลประโยชน์ไปแล้วก็ไม่สามารถเอาอะไรกลับมาได้ในขณะที่กรรมการผิดพลาดนะครับก็มีทั้งได้บทลงโทษตามสมควรกับไม่โดนอะไรเลยแฟนบอลทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ยังคงต้องลุ้นทั้งผลงานทีมตัวเองและผลงานในสนามลุ้นทั้งรายชื่อ 11 ตัวจริงและรายชื่อผู้ตัดสินพร้อมกับภาวนาให้ตัดสินดีๆอย่ามีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนแบบน่ากังขาส่วนความมีมาตรฐานยังคงต้องรอต่อไปเชื่อว่าเคสล่าสุดคงไม่เป็นเคสสุดท้ายเพราะว่ามันเพิ่งผ่านนัดครึ่งซีซั่นมาทว่าหนทางยังอีกยาวไกลเชื่อว่ายังคงมีความผิดพลาดให้เราเห็นอีกหลายเกมเชื่อว่าสุดท้ายเราก็ยังคงมีคำถามอีกหลายรอบแหละครับว่ามาตรฐานผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม่งอยู่ไหนเพราะว่าตอนนี้แฟนบอลยังหาไม่เจอเหมือนกันนะครับ ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300อร่อยคุ้มค่า